ประกันอุบัติเหตุหรือเราเรียกว่า PA สมาชิกของศรีกรุงโบรกเกอร์ มีให้เลือกตั้งแต่ 200 บาทต่อปี ทั้งแบบมีค่ารักษาและไม่มีค่ารักษา ท่านใดที่สนใจสมัครสามารถรับลิงก์สมัครออนไลน์จากผู้แนะนำได้ เอกสารประกอบการสมัครเป็นสำเนาบัตรประชาชน รับรองสำเนาถูกต้องนิดนึงนะคะว่าสมัครสมาชิกศรีกรุงเท่านั้น แล้วก็สลิปโอนเงิน โดยส่งเอกสารให้กับผู้แนะนำหรือสาขาของศรีกรุงโบรกเกอร์ เมื่อเราได้รหัสสมาชิกเราสามารถไปแนะนำคนที่เรารู้จัก ให้กับคนที่มีรถแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อใช้ได้ส่วนลดต่อพรบและประกันรถยนต์ได้ในราคาสมาชิก นอกจากนั้นนะคะ สามารถสร้างรายได้ด้วยการเข้ามาเป็นนายหน้านะคะ ของประกันรถยนต์กับศรีกรุงโบรกเกอร์ได้ค่ะ ท่านใดที่อยากสร้างรายได้และเข้ามาเป็นนายหน้าจะมีน้องๆสาขา 48 สาขาทั่วประเทศรองรับ เป็นนายหน้ากับเราจะมีพี่เลี้ยงคอยสอนงาน และจับมือทำจนกว่าคุณจะมีรายได้ ใครสนใจที่จะสร้างรายได้กับเราทักมาได้เลยค่ะ